ชอบพี่แอฟนี่แหละครับ
กรี๊ดแอฟนนกุลออกงานคู่ครั้งแรกเปิดสถานะล่าสุดเรียกแบบนี้แล้ว หวานเจี๊ยบเล่นเอาคนโสดเขินไปทั้งงานเลย เมื่อนางเอกสาวแอฟทักษอรพร้อมด้วยคนสนิทนนกุลชานนท์ควงคู่ออกงานอีเวนต์ด้วยกันครั้งแรก พร้อมเสิร์ฟช็อตเด็ดช่วยกันทำอาหารและป้อนกันครั้งแรกบนเวที ทั้งนี้ทั้งคู่ยังได้ให้สัมภาษณ์ต่อหน้าสื่อมวลชน โดยบางช่วงบางตอนเล่นเอาพี่ๆสื่ออดแซวไม่ได้เมื่อฝ่ายชายหลุดปากว่า ชอบครับชอบมากๆ ชอบพี่แอฟนี่แหละครับ ก็ชอบถึงได้ยืนอยู่ตรงนี้ ถามว่าออกงานครั้งแรกในฐานะคู่รักหรือเปล่า สามารถเรียกได้หรือยัง ทั้งคู่น้อมรับทุกคำเรียกคู่รักไม่ติดอะไรก็ได้หมด ด้านนนกุลได้กล่าวเสริมถึงเวลาแนะนำกับคนอื่นส่วนตัวตอนนี้ ยังบอกว่าเป็นคนคุยกับพี่เขานะ แต่ว่าเป็นคนเดียวที่คุยแล้วก็เป็นคนสำคัญที่สุดแล้วตอนนี้